หัวข้อต่อไปนะครับ เราจะมาดูเรื่องของอนุพันธ์ฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกนะครับ ฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิก ทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกนะครับ ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นของใหม่เราไม่เคยรู้จักเนาะผมก็ ขอนิดนึงครับย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกพวกนี้นะครับมันถูกนิยามมาจากอะไร มันนิยามจาก นะครับมันนิยามจาก ฟังก์ชัน exponential e กำลัง x นะครับกับฟังก์ชัน e กำลังลบ x เนี่ย exponential 2 ตัวเนี่ยนะครับ อันแรกคือถ้าเกิดว่าเรามาลบกันละหาร 2 ลบกันละหาร2เนี่ยครับเราก็นิยามให้มันเป็นไฮเปอร์โบลิกไซน์โอเคครับชื่อก็คือไฮเปอร์โบลิกไซน์แต่ถ้าเอามาบวกกันละหาร2เนี่ยก็เรียกไฮเปอร์โบลิกคอสอย่างเงี้ยนะครับ ถัดไปนะครับแล้วก็ไฮเปอร์โบลิก tan เนี่ยก็คืออะไรก็คือเอา ไซน์ไฮเปอร์โบลิกหารด้วยคอสไฮเปอร์โบลิก โอเคนะครับ cot ก็เช่นเดียวกัน cot ก็คือส่วนกลับของ tan ไฮเปอร์โบลิกไฮเปอร์โบลิก tan โอเคนะครับ sec ก็คือส่วนกลับของไฮเปอร์โบลิกคอส cosec ก็คือส่วนกลับของไฮเปอร์โบลิกไซน์เราจะสังเกตว่านะครับ การที่มันนิยาม tan cot sec cosec ไฮเปอร์โบลิกพวกนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยครับมันนิยามคล้ายๆกับ ตรีโกณมิติเลย ซึ่งผมก็เข้าใจว่านะผมไม่แน่ใจเนาะอันนี้ ลักษณะทำไมคือผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาตั้งชื่อเป็น sin cos tan cosec sec cot เงี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเคนะครับ คือสมบัติต่างๆ เดาว่าสมบัติต่างๆ มันคงคล้ายกันนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ พอดีบังเอิญผมไม่ค่อยได้เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันพวกนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันไฮเปอร์โบลิกไซน์ไฮเปอร์โบลิกคอสอะไรพวกนี้นะครับ <coughs> ก็เลยไม่ค่อยไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้โอเคนะครับทีนี้มาดูตัวนี้นะครับ จับมาหารกันครับ ผมลองเขียนนิดนึงครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เรื่องของเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ คือของเราเนี่ยเราเพื่อฝึกหาอนุพันธ์เฉยๆโอเคนะเราก็จะไปดูที่สูตรเลยนะครับ เราก็ลองเขียนดูครับว่าตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วแทนไซน์แทนคอสลงไปแล้วตรงนี้ออกมาเป็นอะไร โอเคนะครับเรื่องของเราอยู่ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับ เราก็มีสูตรเลยการหาอนุพันธ์เนี่ย ไฮเปอร์โบลิกไซน์ก็ได้ไฮเปอร์โบลิกคอสเห็นไหมเหมือนกันเลยครับ diff ไซน์ได้คอสอ่ะถ้าเรื่องของตรีโกณมิติเหมือนกันนะครับเนี่ยออกมา diff cos ได้ไซน์แต่ว่ามีความแตกต่างเห็นไหมถ้าเป็นไฮเปอร์โบลิกถ้าเป็นตรีโกณอ่ะ diff cos จะได้ลบไซน์แต่อันนี้มันได้บวก โอเคนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ดูสูตรเอานะครับเป็นสำคัญลองดูข้อ 1 เลยนะครับ ข้อ 1 ข้อ 1 diff ไฮเปอร์โบลิก cos x กำลัง 3 สิ่งที่เราต้องมองไปคือเราต้องมองไปที่อะไรครับ สูตรของ ข้อ 2 สูตรข้อ 2 นะครับ สูตรข้อ 2 ซึ่งมองอะไรเป็น u ครับ มอง x กำลัง 3 เป็น u เนี่ย แปลว่า u ต้องเป็น x กำลัง 3 ต้องมาแทน 2 ที่ โอเคครับ มันจะออกมาเท่ากับ diff นะครับ ก็ได้ ไฮเปอร์โบลิกไซน์ไฮเปอร์โบลิก Sin u นะครับก็คือ x กำลัง 3 แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งเนี่ยค่อยๆเขียนครับ diff u อีกที diff x กำลัง 3 สุดท้ายก็ออกมาเท่ากับ hyperbolic sin ของ x กำลัง 3 คูณอยู่กับ 3x กำลัง 2 ผมจัดรูปนิดนึงครับ นิยมเอาพหุนามมาไว้ข้างหน้า คูณอยู่กับ hyperbolic sin x กำลัง 3นะครับก็แค่นั้น ถัดไปครับ ถัดไป <coughs> ข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดไป ตัวนี้เป็นข้อ 2 นะครับ ข้อ 2 ตัวนี้เราจะเห็นว่าอะไร เราจะเห็นว่ามันมีอะไรครับ มี ln มีลอการิทึมฐาน e นะครับ ตัวนี้ ln ของ hyperbolic tan x แปลว่าสูตรที่เราต้องใช้อันดับแรกคือการ diff การ diff อะไรครับ diff ln diff ln u จำได้หรือเปล่านะครับ ได้ 1 ส่วน u แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่ง diff u อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ดูนะครับ สูตรนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับเศษ1ส่วน u อะไรเล่นบทบาทเป็น u ตอนนี้นี่ครับเนี่ย ln u เห็นไหม hyperbolic tan hyperbolic tan นะครับ x diff u อีกทีหนึ่งก็ diff อะไร diff hyperbolic tan diff hyperbolic tan นะครับ ก็ไปดูที่สูตรนะครับ ไปดูที่สูตรนะครับ diff hyperbolic tan สูตรไหนสูตรนี้นะครับ ได้ hyperbolic sec กำลังสองกำลังสองนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับก็อยากจะจัดรูปอะไรอีกก็ต่อก็ว่าไปนะครับ ก็จัดได้นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างเอกลักษณ์มันคล้าย ๆ กับตรีโกณมิติ โอเคนะครับ เปลี่ยน sec ให้อยู่ในรูปของอะไรล่ะเหลือของ cos ของไฮ hyper cos กับ sin อะไรเงี้ยครับก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่า <coughs> เนื้อหาตรงนี้เราพยายามผมฝึกให้เราใช้สูตรนะครับ แค่นั้นเองนะครับถัดไปนะครับข้อ 3 ข้อ 3 นะครับ ตัวนี้มองสภาพครับ hyperbolic sec ครับ ของ e ยกกำลัง 2x มองไปที่สูตร sec อยู่ไหนสูตร5ครับ สูตร5นะครับ สูตร5เนี่ย u เปลี่ยน u นะครับ3ตำแหน่งเลยนะครับ มันก็จะออกมาเท่ากับนะครับ ตัวนี้เท่ากับอะไร เท่ากับลบ hyperbolic sec ของ u u คืออะไร u คือ e ยกกำลัง 2x คูณอยู่กับ hyperbolic tan นะครับ e ยกกำลัง 2x แล้วก็อะไร แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งเนี่ย เขียนตามสูตรครับ u คือ e ยกกำลัง 2x <coughs> ถัดไปครับ copy นะครับ hyperbolic sec e ยกกำลัง2 2x ตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ hyperbolic tan e ยกกำลัง 2x diff e กำลัง 2x ครับ ก็สูตรที่ต้องใช้คือการ diff อะไร diff e ยกกำลัง u ถูกไหม เท่ากับ e กำลัง u แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งตัวนี้นะครับ <coughs> จะเท่ากับตัวนี้ e กำลัง u อะไรเล่นบาทเป็น u ครับตัวนี้ก็ 2x โอเคนะครับ ก็ได้ e ยกกำลัง u diff u อีกทีหนึ่ง diff u อีกทีหนึ่งนะครับ diff u อีกทีหนึ่งเนี่ยผมเขียนไปตาม step มันนะครับ โอเคนะ สุดท้ายเท่ากับนะครับ copy ลงมา hyperbolic sec e ยกกำลัง 2x คูณกับ hyperbolic tan e ยกกำลัง 2x แล้วก็ e ยกกำลัง 2x คูณอยู่กับ 2 นะครับ ก็เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ อยากจะจัดรูปก็จัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ ข้อ 4 ข้อ 4 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เยอะหน่อยนะครับ เยอะหน่อย สังเกตนะครับ เห็นไหม มันคือ hyperbolic sin แต่ว่าข้างในอ่ะมันคือ cos โอเคนะครับ มันคือ cos ของ 3x มันคือตรีโกณโอเคไหมครับ มันคือตรีโกณเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเท่ากับนะครับ hyperbolic sin ครับ สูตรที่ 1 ได้ hyperbolic cos hyperbolic cos นะครับ cos ของ 3x ตัวนี้สิ่งที่ผมเขียนคือ u โอเคนะเนี่ยคือ u u นะครับ ตามสูตร แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่ง diff u อีกทีหนึ่งคือ diff cos ของ 3x โอเคนะครับ สูตรที่เราต้องใช้อีกนะครับ สูตรที่เราต้องใช้ diff cos u ครับ เนี่ย ก็ต้องนึกไปถึงสูตร diff cos u diff cos u นะครับ diff cos u เท่ากับ diff cos ได้ลบ sin u แล้วก็อย่าลืม diff u อีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวนี้สูตรมันนะครับเราก็ต้องใช้สูตรตัวนี้ ก็เท่ากับนะครับ <coughs> อันนี้ก็ hyperbolic cos ของ cos 3x ฝึกใช้นะครับ ได้ <coughs> diff ตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ diff cos ได้ลบ sin u ลบ sin u นะครับ แล้วก็ diff u อีกทีหนึ่งคูณกับการ diff u อีกที u ก็คือ 3x โอเคนะครับ ก็เท่ากับผมจัดตัวนี้มาข้างหน้าเลยนะครับ เพราะมันเป็นลบ เอามาเขียนข้างหน้าเลยก็ลบ sin ของ 3x แล้วก็ hyperbolic cos ของ cos 3x โอเคนะครับ แล้วก็ diff 3x ครับ ได้3 diff 3x ได้3นะครับ ก็ได้ 3 ก็ย้ายมาข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับ ขอย้ายมาข้างหน้าเลย <coughs> นะครับ ขอย้ายมาข้างหน้าเลยนะครับ ขยับตัวนี้นิดนึง3เนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว